ติดตามข่าวสารไร้สาระใหม่ๆได้ที่ ลง พุง ชาแนล
กรุณาเสียสละเวลาอ่านคำเตือนก่อนชมคลิป และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆ ขอบคุณครับ ข้อความต่างมิติจากเมตาตรอน ความงดงามทั้งหมดของมัน ที่รักทั้งหลาย ชีวิตของพวกคุณบนดาวเคราะห์โลก แห่งความเป็นทวิภาวะแห่งนี้ ช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ซึ่งพวกคุณที่อยู่ในวัยชราแล้ว ก็จะสามารถรู้ความหมายและเข้าใจลึกซึ้งถึงคำพูดนี้ได้เป็นอย่างดี แต่บ่อยครั้งที่บนเส้นทางแสวงหาสัจธรรมของพวกคุณ พวกคุณมองข้ามความสำคัญของการอยู่ดีมีสุข และการมีความสุข ไปดวงใจอันเป็นที่รักทั้งหลาย ลองหาเวลาสูดดมกลิ่นหอมข้างดอกกุหลาบดูบ้างเถิด ลองหาเวลาเพื่อแสดงน้ำใจไมตรีต่อกันและกันดูบ้างเถิด ลองหาเวลาหันมาทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงทุกๆชั่วขณะอันศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตที่ทรงคุณค่านี้ดูบ้างเถิด อย่าปล่อยให้ความวิตกกังวลและความคับข้องใจในโลกแห่งความเป็นทวิภาวะแห่งนี้มาทำให้พวกคุณมองไม่เห็นความสวยงามของชีวิตนี้เลย ลองหาเวลาเพื่อรู้สึกถึงความงดงามของทุกสิ่งทุกอย่างดูบ้างเถิด ลองหาเวลาเพื่อรับรู้ความจริงที่ว่า พวกคุณคือรูปธรรมชีวิตที่ทรงพลังอำนาจและเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณที่กำลังสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นเนื้อหนังนี้อยู่ดูบ้างเถิด ลองเชื่อมต่อเข้าไปในพลังงานแห่งความรักอันบริสุทธิ์หรือแสงสว่างอันประณีตซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เป็นอยู่ดูบ้างเถิด ลองรู้สึกถึงพวกเรา ลองรู้สึกถึงความเป็นพระเจ้าที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเองดูบ้างเถิด และจงรู้เอาไว้เถิดว่าพวกคุณไม่เคยอยู่กันโดยลำพังเลย ท่านครุทั้งหลายได้โปรดอย่าลืมว่าระนาบแห่งโลกใบนี้คือมายาการที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเป้าประสงค์ มันเป็นมายาการที่มวลมนุษย์ทั้งโลกทั้งมวลร่วมกันสร้างขึ้นมา และก็สร้างขึ้นมาอย่างมีความหมายด้วย มนุษย์โลกที่อยู่ภายใต้ภาพลวงตาของโลกทางกายภาพนี้ ต่างก็กำลังสวมใส่ตัวกรองที่ทำหน้าที่แบ่งแยกพวกคุณออกจากตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณเองอยู่ ดังนั้นบ่อยครั้งพวกคุณจึงรู้สึกสับสนเหลือเกิน หรือรู้สึกแปลกแยกเหลือเกิน หรือรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน และในการค้นหาทั้งหมดของพวกคุณ สิ่งที่พวกคุณจะค้นพบในท้ายที่สุดก็คือ พวกคุณจะพบว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่จะทำให้สามารถทนทานกับความรู้สึกที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ได้ ก็คือการรักกัน หรือความรักนั่นเอง แต่ความรักก็จำเป็นจะต้องอาศัยความเข้มแข็งด้วย เพราะว่าความรักเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งซับซ้อนศาสตร์หนึ่ง ไม่ใช่เป็นแค่อารมณ์ ความรู้สึกอย่างหนึ่งเท่านั้น ความรักคือกุญแจสำคัญ ความรักคือคลื่นความถี่ที่แสนมหัศจรรย์ และคือน้ำทิพย์ที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีในท้ายที่สุด ความเป็นทวิภาวะคือสภาวะที่พิเศษ ไม่ใช่สภาวะที่เป็นกฎข้อบังคับโดยทั่วไป เพราะว่าในเอกภพแห่งนี้มีสสารทางกายภาพอยู่เพียงไม่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และก็มีเพียงมิติที่สามที่อยู่ในระบบทวิภาวะเท่านั้น ถึงจะมีสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันได้ แต่ว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังทำกันอยู่ในจักรวาลแห่งความเป็นทวิภาวะแห่งนี้ มันก็มีเป้าประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ และก็ยิ่งใหญ่มากๆอยู่ ในโลกแห่งทางเลือกเสรีที่น่าสนใจแห่งนี้ พวกคุณสามารถที่จะเลือกเนรมิตฝันที่สวยสดงดงามมากแค่ไหนขึ้นมาก็ได้ หรือจะเลือกเนรมิตฝันร้ายที่น่าสยดสยองแค่ไหนขึ้นมาก็ได้ แต่ว่านี่ก็คือวิธีการในการค้นหาความเป็นพระเจ้าที่อยู่ในตัวของพวกคุณเองให้เจอ และก็เป็นวิธีการค้นหาบทบาทหน้าที่ที่แท้จริงของตัวเอง ในฐานะที่เป็นผู้สร้างที่มีความรับผิดชอบของโลกแห่งความเป็นจริง อันน่าทึ่งของตัวเองด้วย ระนาบแห่งโลกใบนี้คือมายาการอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็เป็นมายาการที่ดูเป็นจริงเป็นจังมากๆซะด้วยสิ ดังนั้นพวกคุณถึงได้รู้สึกว่า อารมณ์ ความรู้สึกทั้งหลาย ความเจ็บปวดทั้งหลาย และบทเรียนทั้งหลาย มันช่างดูเป็นจริงเป็นจังมากเหลือเกิน ยังไงล่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว พวกคุณก็อาจจะไม่เติบโตก็ได้ แต่ว่าช่วงเวลาที่อยู่บนโลกใบนี้ มันก็เป็นช่วงเวลาที่สวยสดงดงามด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ความรักจะมาประทับและฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของพวกคุณ และความรักเองที่จะคงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ในช่วงเวลาของปีนี้ พวกคุณกำลังอยู่ท่ามกลางช่วงเวลาที่เป็นเตาหลอมทางดาราศาสตร์อยู่ ดังนั้นพลังงานที่ตกค้างอยู่หรืออุดตันอยู่ทั้งหมดที่ยังไม่ได้รับการชำระสาสาง ก็เลยจะถูกกระตุ้นให้ลอยขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว เพื่อที่พวกมันจะได้ถูกชำระสาสางออกไป ดังนั้นในระหว่างที่พวกคุณกำลังตกอยู่ในช่วงที่ยากลำบากอยู่นี้ จงปลอบใจตัวเองเอาไว้ด้วย ความจริงนี้เถิดว่า เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีเอง ไม่ช้าก็เร็ว ผู้แสวงบุญทั้งหลายเอ๋ย พวกคุณได้เดินทางมาไกลแล้ว และตอนนี้พวกคุณก็กำลังสำเร็จการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่กันแล้ว ซึ่งเป็นการศึกษาในหลักสูตรที่พวกคุณได้พากันร่ำเรียนมานานหลายภพหลายชาติ และไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม โลกและมนุษย์โลกก็กำลังวิวัฒน์อยู่บนเส้นทางที่วางเอาไว้อยู่ และพวกคุณก็มีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆ อยู่อย่างมากมายแล้ว หมายถึงความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่รูปธรรมชีวิตจากต่างมิติทั้งหลายได้สอนเอาไว้ให้พวกเรามากมายแล้ว ที่จะใช้เพื่อสร้างสรรค์โลกที่ดีกว่านี้ขึ้นมาอย่างมีความรับผิดชอบ มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องรู้เรื่องนี้ แล้วส่องแสงสว่างด้านบวกของตัวเองออกมา เพราะว่าแสงสว่างของพวกคุณจะทำให้โลกสว่างไสวขึ้นมาได้ สว่างไสวเพราะแสงสว่างจากดวงใจของพวกคุณทีละดวง พวกเราอยากจะบอกพวกคุณว่า เรื่องนี้มันจะมีจุดจบแบบ happy ending อย่างแน่นอน และพวกเราก็อยากจะขอรับประกันกับพวกคุณอีกครั้งหนึ่งว่า ด้วยความจริงแท้แน่นอน และก็แน่นอนอย่างที่สุดด้วย ชีวิตเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทางเลือกเสรีก็เป็นวิถีทางอันสง่างาม ที่จะใช้เพื่อเจริญเติบโตไปสู่ความเป็นพระเจ้าในตัวเอง จงรู้ให้ถ่องแท้ว่า ตัวตนที่อยู่เหนือกาลเวลาของพวกคุณเอง หรือตัวตนที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าของพวกคุณเอง มีความรู้อย่างแจ่มแจ้ง และชัดเจนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมจะมีเหตุผลในการเป็นอยู่ หรือเป็นของมันเองทั้งสิ้น ใช่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วสักวันหนึ่ง พวกคุณก็จะได้รู้ว่า ประสบการณ์ชีวิตบนระนาบแห่งโลกใบนี้ ได้มอบความสวยสดงดงาม แบบสุดพิเศษให้กับพวกคุณมากเพียงใด เพราะว่าเมื่อบทเรียนหนึ่งผ่านไปแล้ว บทเรียนอื่นๆ ก็จะตามมา และตัวกรองก็จะหลุดออกไปได้ แล้วพวกคุณก็จะได้พบกับความรัก ซึ่งเป็นความรักและความใส่ใจอย่างทนุถนอมแบบไร้เงื่อนไข ในทุกๆก้าวย่างของการเดินทาง บนเส้นทางที่พิเศษสุดสายนี้ แล้วพวกคุณก็จะคิดถึงความสวยสดงดงามของพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า และคิดถึงความสมมาตรกันของใบไม้บนต้นไม้ คิดถึงสีสันสดใสของฤดูใบไม้ผลิ และคิดถึงเสียงหัวเราะของเด็กๆ ความรักคือสิ่งที่คงอยู่ตลอดไป เพราะว่าในมิติที่สูงกว่านี้ ซึ่งปราศจากความเป็นขั้วนั้น มีเพียงความรักเท่านั้นที่ดำรงอยู่จริง จงเพลิดเพลินกับทุกชั่วขณะของชีวิตของพวกคุณ จงทนุถนอมทุกๆประสบการณ์ของตัวเองเอาไว้ เพราะว่าพวกคุณได้รับมันมามากมายเกินกว่าที่พวกคุณจะรู้ตัวซะอีก และเมื่อใดที่พวกคุณตายจากโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งวันหนึ่งวันนั้นก็จะต้องมาถึง พวกคุณก็จะได้รู้ว่าโลกใบนี้ได้มอบประสบการณ์ชีวิตที่สวยสดงดงามให้กับพวกคุณมากเพียงใด และพวกคุณก็จะรู้อย่างฉับพลันทันทีว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมจะมีเหตุผลในการเป็นอยู่หรือเป็นไปของมันเองทั้งสิ้น มนุษย์โลกที่รักทั้งหลาย พวกเราให้เกียรติพวกคุณ และพวกเราก็อยากจะบอกพวกคุณว่า นี่คือวิถีแห่งความเป็นไปของมัน ซึ่งเป็นเช่นนี้มาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน คือบนเส้นทางกลับบ้านนั้น พวกคุณจะต้องค่อยๆก้าวเดินทีละก้าว และก้าวเล็กๆก็พอ ซึ่งตอนนี้พวกคุณก็ได้เดินมาจนใกล้จะถึงบ้าน กว่าที่พวกคุณจะรู้ตัวแล้ว และพวกเราซึ่งอยู่ในดินแดนแห่งทวยเทพทั้งหลาย ก็กำลังรอคอยพวกคุณอยู่ด้วยความรัก และพวกเราก็ได้เปิดไฟทิ้งเอาไว้ตลอดทาง เพื่อช่วยให้พวกคุณมองเห็นทางกลับมา ท่านคุรุทั้งหลาย พวกเราให้เกียรติพวกคุณ และพวกเราขออวยพรให้พวกคุณมีความสุข และพวกเราก็อยู่กับพวกคุณเสมอ ในทุกๆก้าวย่างที่พวกคุณเดิน ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อรับรู้ถึงพลังงานของพวกเราดูสิ กาลเวลาแบบที่เป็นเส้นตรงนั้นช่างสั้นนัก เพราะฉะนั้นแล้วจงฉกฉวยชั่วขณะนี้เอาไว้ และจงรู้สึกถึงความรักด้วย จงรักซึ่งกันและกัน และจงรักตัวเองด้วย เราคือเมตาตรอน พร้อมด้วยไชเบอรอน แห่งหน่วยบริการคริสตัลลีน และพวกเราขอแบ่งปันความจริงนี้แก่พวกคุณ เพราะพวกคุณคือผู้อันเป็นที่รักของพวกเรา
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากมีข้อเสนอแนะหรือติชม ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารไร้สาระต่างๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ